โอเคครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆเกมเศรษฐีทุกคนนะครับ <coughs> วันนี้จะมาสุ่มแจ็คพอตเนาะ จะมาหาเจ้ามิวกันนะครับ คือตอนแรกอะเพชรมีอยู่ 8,000 แล้ว สุ่มไปจนเหลือ 8,000 เพชรอะ แล้วก็ต้องไปนั่งเล่นใหม่อะ <coughs> แบบนั่งเล่นหนักมากอะจนเพชรได้มา 9,000 นะครับ จากหมื่น 12,000 เนาะ 12,000 เหลือ 8,000 อะแล้วผมมานั่งเล่นใหม่เก็บไป 1,000 เมื่อวาน อย่างดีนะชนะรัวๆเลย <laughs> อ่ะ ตามสูตรเลยครับ กาสีเต่าขาว อ่ะ มีคนบอกให้เข้าไปหน้าเข้าเกมก่อนครับ แล้วก็กดออกมา ไม่รู้เหมือนกันสูตรหาอะไร ลองซื้อกุญแจสุ่มก่อนแล้วกันเนาะดอกหนึ่ง ต้องหามิวให้ได้อะผมตั้งเพชรไว้ 1,000 อะไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วครับ อ่ะ สุ่มใหม่ก่อน รอกุญแจก่อนเนาะสักดอกหนึ่ง โอเค มันส่งอะไรมันแหลกๆวะเนี่ย <laughs> อ่ะส่งไปครับ ปิดเสียงก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ ส่งแป๊บ แล้วก็มีคนบอกให้กดไปหน้าอัลบั้มเนี่ย5 รอบนะครับไปกดตรงเนี้ย ผมไม่รู้มันจะได้อะไรนะ แต่มีคนบอกมาอ่ะผมก็ทำตามกัน5 รอบ 2 3 4ลองไม่ถูกสูตรอะ <laughs> 5อ่ะโอเค5 รอบละ <laughs> โอ้โหมาแต่แรกก็แม่งก็สุดยอดแล้ว โอ้โหแบบซองมาม่ามาทำไมครับ อ่ะ โอ้โหแม่ แพ็ค30มึงรักกูมาก โอ้โหมีเงามิวอ่ะ ผมจะเปิดกลางกับขวาแล้วกัน ไวลิสอ่ะ อ๋อ หนักว่ะ <laughs> ได้แต่ละตัว โอ้โหซัดไปแล้วครับ100เพชรไปแล้วครับตอนนี้ณจุดนี้ มึงให้แต่การ์ดอะไรมาเนี้ย ขอมิวสักใบหนึ่งได้ไหมครับ โอ้โหมิวเมื่อกี้มิวอยู่ตรงกลางอ่ะ แม่งโคตรทำร้ายอ่ะเกมอ่ะ โอ้โหหมดไปแล้วครับ200 เม็ด <laughs> หมดไปในทันตาเห็นอ่ะสุ่มอ่ะ มิวอ่ะ เชี่ย โอ้โห เหมือนจะขาดทุนนะเนี่ย เพชรไม่ได้คืนมาเลย อ๋อ โอเค อ่ะ ยังได้เพชรคืนมาอยู่ โอ้โห แต่ละใบ เฮ้ย อันนี้พอรับได้นะ ได้แพ็กการ์ดอย่างนี้ อ่ะ อีกสัก2รอบแล้วกัน ต้องไปลองสูตรใหม่ละ จิ้มตรงกลางแล้วกันนะ ไม่ได้เลย เงามันอยู่ข้างๆเราตลอดเลย เขาบอกให้เปลี่ยนเป็น ถ้าไม่ได้ให้ใช้เป็นการ์ดลิงได้ป่าวะ ไม่ได้วะ ว่าเป็นการ์ด A บวกมั้ง เนาะ A บวกแล้วกัน เดี๋ยวหาตัวโหดๆก่อน A บวก อ่ะ A บวกเลย อ่ะ เพื่อความเท่ของการ์ดครับ เจาะรูการ์ดแม่งเลย <laughs> ล้อเล่นครับ ไม่เจาะแล้วกัน อ่ะ ลุยๆยาวๆครับ อ่ะ ลองทุกสูตรนะครับ สูตร สัก10รอบแล้วกันนะ ไม่ได้ค่อยเปลี่ยนใหม่ โอ้โห ไม่ได้จริงนะ <sighs> หมดตัวเนี่ย ทำอย่างเงี้ยเนี่ย ไม่ได้อ่ะ คือเป็นอีเวนท์ที่ละลายเพชรมากอ่ะ นะครับ คำเตือนครับ อย่าไปสุ่มเลยครับ สุ่มไปก็โอกาสได้น้อยมากอ่ะ หนึ่งในร้อยเลยเป็นเนี่ย เปอร์เซ็นต์เนี่ย ไม่ออกจริงนะ โอ้โห อีก400ก็พอแล้วครับ ไม่ไหวจริงอ่ะ ดูดิ ให้มาแต่ละอย่างเนาะ โอ้โห รับประกัน A โอ้ ไม่ได้เฮียอะไรเลย การ์ด C ดีกว่าเนาะ การ์ด C ผมว่าเอาจี้จัดเต็มเลยดีกว่า อ่ะ ไม่ต้องจี้จัดเต็มหรอก แบบจี้ไก่กาอะไรเล่แล้วกัน อ่ะ เฮ้ย การ์ด C มันต้องชูกับจี้ C ดิ เอ้ย อ่ะ มา โอเค ลองดูครับ พยายาม หาให้ได้อะ โอ้ย ขวามิวมันต้องมาบ้างแหละเนาะ ไม่มาเลยมันก็ไม่ใช่ป่ะ กดรัวๆแม่งก็ยิ่งเพชรหมดอะ ดูดิ โอ้โห ย้ายฝั่งปั๊บแม่งเปลี่ยนเลยอะ เฮ้อ เอามิวเอมาให้ผมก็ได้ครับ เดี๋ยวผมไปรวมฟิกเองก็ได้ โอ้โหแบบแพ็ค30มึงมาทำไม โอ้ย หนักจริงนะให้แต่ละอย่างโคตรหนักใจเลยอะ โอ้โหเพชร เชี่ย โอ้โห โอ้พระเจ้า โอ้ยไม่ได้เลยครับ อ่ะ ไม่ได้จริงนะ อ่ะ เดี๋ยวขอทำใจสักพักขอสุ่มแบบไม่มีเสียงแล้วกันเนาะ โอ้โหพระเจ้า ตายตายตายครับตายแล้วครับอย่างนี้ ไม่โผล่มาเลยครับณจุดนี้หายากมากครับมิว จะครบ1,000 เม็ดแล้วนะ ไม่โผล่มาเลยเหรอ ผงมึงมาทำไม ไม่ได้ต้องการผงเลยเนี่ย ไม่ได้จริงนะ คือ ไม่ได้วะ โอ้ย
ลอยในร้าน
ตาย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  ซ้ายขวาแล้วกันเนาะง่ายดี ช่างแม่งอะ ผมจัดอีกสัก300เพชรแล้วกัน อ่ะซ้ายขวาซ้ายขวานี่แหละอะ ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วครับมิวบอกเลย ถ้าจะแจกยากขนาดนี้นะ โอ้โหแบบ อุทานเลยอะครับเย็ดแม่ หายากไปไหม โอ้โห สุ่มเพลินเลยตู ให้แต่บักเวล1มาให้ทำเหี้ยอะไรครับ อ่ะ ผมเอาไว้เพชรผมเหลือ 7,500 แล้วกันไม่ได้ผมก็ไม่เอาแล้วครับ อีเวนต์หัวควายครับ อ่ะ โหแบบซองเขียวรัวๆไอ้เหี้ย อ่ะ สัก 7,500 เพชรแล้วกันแล้วผมพอละไม่เอาละ ผมกดรัวๆแล้วกันนะ ดูดิซองเขียวมา2รอบติดอะ แล้วแบบทอง10,000อย่างเงี้ยมันคุ้มเหรอ พรีเมียม1ใบอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่แล้วแหละให้อย่างเงี้ย จับมาตั้งนานยังไม่ได้ GS เลยนะ โอ้ย
เอ้าไม่ดูหน้าของฉันนะ
หนักอะ หนักอะ ดูดิ ตาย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 
อุ้ย
ตายครับตายตายอย่างนี้ช็อกนะฮะช็อกนะเนี่ย โอ้ย มันมีสูตรอะไรบิ๊กม่วงวะเนี่ย เขาบอกว่าสูตรอะไรวะ อ่ะ การ์ดซีอัพเต็มแม่งเลยฮะ อ่ะ ดูซิจะได้ผลไหม อ่ะ จัดเต็มแล้วนะ <laughs> โอ้ยหมดไปกี่พันแล้ววะ โหหมดไปเยอะครับ สุ่มอะไม่ได้จริงๆนะ ดูดิ เชี่ย อ่ะเดี๋ยวไป ลองแลกอัญมณีดูก่อนเผื่ออะไรมันจะดีขึ้น แลกไปก่อนแล้วกัน เผื่อมันจะใจดีให้บ้าง อ่ะ ลองแลกดูนะครับ เผื่อมันจะเห็นใจผมบ้าง โอ้โหกี่อันกี่อันมันก็ให้แต่ชนะเกมโบนัส หนักว่ะอย่างเงี้ยหนักอ่ะรับไม่ได้ โอ้โหดูดิ ดูมันให้แต่ละอันดิ อ่ะมาถึงขนาดนี้แล้วครับ อีก500แล้วกัน ถัดไปถัดมาไม่รู้จะได้หรือเปล่า อ่ะผมเอาแต่กลางๆแล้วกันเนาะ ถ้ามันจะให้ซองมาม่ามานะผมก็ไม่ไหวแล้วนะเจออย่างเงี้ย
ชอบมาก
อ่ะ หมดไป 2,000 นะครับสุ่มครั้งนี้ จัดหนักมากครับเว้นนี้
เอาแมวเว้ย
อุ้ย อุตตะ
อืม
ได้หมักแมวเวล3มา โอเคครับ เดี๋ยวเรามีลุ้นแน่นอนครับตอนนี้ อ่ะ โหจากของ300แม่งเพิ่มมา500อ่ะ คิดดูดิสุ่มหนักหรือเปล่าหมดไป 2,000 อ่ะ ดูมันให้นะซองมาม่าผมอ่ะดูดิ ซองมาม่าซองแพ็คเขียว ถ้าแบบมันตัดพวกซองมาม่าไปอ่ะแล้วแบบเป็นแจกเป็นแพ็คแบบแจกเป็นพรีเมียม5ใบอ่ะกล่องสีฟ้ายังคุ้มกว่านะว่าปะ เออยิ่งแบบมึงแจกอย่างเงี้ยมึง เป็นอีเวนต์แบบ หัวดอมากอ่ะ เออ ใช่ไหม แจกแต่ละอีเวนต์อ่ะ โอ้โห อ่ะ ไม่ได้กูก็ยอมอะครับ อ่ะเพชร20อะ ผง 9,000 เลยเหรอ อ่ะหลับตาสุ่มเลยแล้วกัน
หลับตา
เปิดหน่อยเปิดหน่อย สาธุขอเทพีมิวเถอะเทพีมิว
เออ
จิ้งจอกครับ
ได้ไง
โอ้ช็อก
ได้ยังจิ้งจอกอะ
อย่างนี้ช็อกอะ โอ้โหบ้า ผมแค่ตั้งกลางอย่างเดียวแล้วกัน
เธอมีทาง
ไม่สนละ
ลองทำแค่ลองทำ แค่ก็
อีก20ตาครับ
ตัวเองดีๆนะ
ดูดีครับ ให้แต่ละอย่าง มันคุ้มไหมเนี่ยสำหรับที่เสียไปเนี่ย
ลอง นะ
ดูดิ เอ้ย ไม่คุ้มเลยนะเสียไปอะแล้วแจกแบบเนี้ย
มีความ
โอ้แบบเอาไอ้ซองนี้ออกไปได้ไหม มา2รอบติดอะคิดดูดิ เพชรหมดไปเท่าไหร่ละมา2รอบติดอะ โอ้ผมพอจริงแล้วไม่ไหวละ <laughs> นี่เปลี่ยนช่องแม่งมิวแม่งก็สลับไปมาอยู่ได้ อ่ะ สุดท้ายละมั่ว โอเค อ่ะก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับคลิปนี้ ถ้าสุ่มต่อเดี๋ยวมันจะเพลินจนหมดตัวนะครับอ่ะงั้นลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย